ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้เราจะมาพาทำเมนูลาบหมูหรรษากันนะครับ เราจะเริ่มตั้งหม้อใส่ในเตานะครับแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อเพื่อให้น้ำมันร้อนจากนั้นก็จะใส่ หมูสับหรือว่าหมูบดติดมันนะครับใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เอาทัพพีคน คนหมูคนหมูให้หมูแตกเป็นชิ้นนะครับไม่ให้จับกันเป็นก้อนใหญ่ คนไปเรื่อยๆจนหมูเริ่มสุกนี่หมูไม่ต้องแข็งนะครับ ไม่ต้องแข็งมากไม่ต้องคนให้นานคนสัก ประมาณสัก5 นาทีน่าจะได้ครับ คนไปเรื่อยๆ ก็เอาหม้อลงจากเตาแล้วก็ปิดไฟ จากนั้นเราก็มาถึงวิธีการเตรียม ผักที่จะ ใส่ในตัวลาบนะครับ ก็จะผักไปน้ำผัก หั่นรากออกแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็มาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆหมูพอหมูเริ่มเย็นได้ที่ก็ เตรียมเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลามะนาวพริกข้าวคั่ว ผงชูรสนี่ขาดไม่ได้นะครับผงนัวไม่งั้นไม่อร่อย จากนั้นเอาเครื่องปรุงแต่ละอย่างมาคลุกใส่ในหมู แล้วก็เอาผักชีรวมก็จะมี ต้นหอมแล้วก็ผักชีครับเรียกว่าผักชีรวมที่หั่นเตรียมเรียบร้อยแล้วก็มาคลุกใส่ในหมูแล้วก็เอาทัพพีมาคลุกคนให้เข้ากัน อย่างนั้นเราก็จะได้ลาบหมูที่สุดแสนอร่อยเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ มีเมนูวันนี้ก็จะมีเพิ่มอีกเมนูนึงครับจะลาบหมูหรรษาอย่างเดียวคงไม่พอคงไม่อิ่มแน่ๆ เราก็จะมีนึ่งปลานึ่งปลานิลครับพอดีวันนี้เราได้ปลานิลมาจากบ่อหลังบ้านครับเราไปตกมา ปลานิลนี่จากบ่อธรรมชาติครับ บ่อปลาธรรมชาตินี่อร่อยอร่อยมากๆเลยนะครับ เราก็นำปลานิลเตรียมปลานิลมาแล้วเราก็ปลานิลมาล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นเรา ก็มาโรยเกลือคลุกเกลือคลุกเครื่องปรุงจากนั้นก็ใส่เครื่องเทศใส่ ชีผักต้นชี พอเราเตรียมเสร็จปุ๊บ เราก็ไปตั้ง ซึ้งที่บ้านผมเรียกซึ้งนะครับแต่ที่บ้านท่านเรียกอะไรไม่รู้ตั้งซึ้งใส่หม้อกระทะใส่น้ำเตรียมเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำปลาเข้าไปในซึ้งแล้วก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งไว้สัก20-30 นาทีครับแล้วปลาก็จะสุก พอเรานึ่งเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็แวบข้ามมิติไปที่เวลา30 นาทีเสร็จแล้วนึ่งเสร็จแล้วนึ่งปลาเสร็จแล้วนะครับพอนึ่งปลาเสร็จเราก็จากนั้นเราก็เตรียมพร้อมที่จะรับประทานอาหาร กันได้แล้วนะครับ ส่วนรายการอาหารก็จะมีลาบหมูหรรษา มีลาบหมูนะครับแล้วก็มี นึ่งปลา เมนูง่ายๆที่วางอยู่บนโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีผักลวกรวมมิตรมีผักข้างเคียงนะก็จะมีถั่วพูแล้วก็มีบวบงวงิ้ว แล้วก็มีกวางตุ้ง แล้วก็มีผักกวางตุ้งนะครับ เพื่อนๆมารับประทานอาหารกินข้าวกันด้วยกันนะครับ เมนูนี้น่าจะอร่อยมากๆเลยเพราะ พ่อครัวทำเองนะครับฝีมือพ่อครัวเอง อร่อยมากๆเลยนะครับ มาเพื่อนๆครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ลาบหมูครับในลาบหมูมีนึ่งปลาเอากินกับผัก ข้างเคียงนี่อร่อยมากๆเลยครับโอ้โห กินนี่น่าจะกินให้หมดจานไม่ให้เหลือกันเลยทีเดียวเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับไม่อร่อยได้ไง มีทั้งน้ำปลามีทั้งผงชูรส ใส่ซะแบบเต็มที่เลย ผมน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ ตอนนี้กินผงชูรสเยอะเหลือเกิน
ถูกใจไลค์เลย
ฝากกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆในทางช่องของเรานะครับ